สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกๆท่านเบิร์ดสมองสุบอนครับผม พ่อกับผมพ่อใหญ่ชายพาเลาะชาแนลครับพี่น้องผม เข้ามาแล้วกะฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายน้ำนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ เช้านี้พ่อใหญ่ชายพาเลาะกับสิพาพี่พาน้องมาทดสอบ ว่าวประจำช่องของพ่อใหญ่ชายครับผม ว่าววงเดือนนี่ครับ ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนวาวไหมครับพี่น้องสายแข็ง เฮ็ดแล้วไม่ไหมครับผมกับสนูใบยาง สนูเป็นสนูแต่ปีกายครับผมแต่วาวนี่เป็นวาวใหม่ครับผมยังท่านยังท่านได้ผ่านการทดสอบ มัดเสือกไว้พูดแล้วพี่น้องเพียงหน้าครับผม มัดสัตว์เสือกที่ใส่นี่ก็เป็นเสือกสามมิลเคิงครับพี่น้องเสือกใส่แลนวาวไง ท่านได้เอาท่านได้ไปหาซื้อเสือกน้อยมาใส่กับตัวนี้ครับผม มาลุ้นกันพี่น้องสีขึ้นหรือบ่ขึ้นครับผม หรือสีหัวเสียบ <laughs> มีอย่างแต่น้ำบรรยากาศก็ได้เขาเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องผมบรรยากาศโดยทั่วไปครับผมเขาหัวแก้วเกี่ยวแล้วเมื่อวานครับผมตอนนี้ก็เวลาแปดโมงยี่สิบนาทีครับผมนี่ นี่ครับผมบรรยากาศก็ต้องบอกว่าลมแห้งหนาวเสียเมื่อวานครับผม อุณหภูมิตอนนี้ก็ยี่สิบสามองศาเซลเซียสครับพี่น้อง กะเฮ็ดแม่นจังไดกะดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะครับเด้อโดยเราโดยเฉพาะ ลูกหลานทหารหัวแหลมลูกเด็กเด็กแดงล่ะครับผมระมัดระวังสุขภาพครับผมไปไปลุ้นกันพี่น้องสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเล่นผู้เดียวครับพี่น้องผมมัดซัดเลยครับผม หาลมหัวนี่ครับพี่น้องผม ไอ้บ่ได้สามตัวหนึ่งไอ้ โอ้ย เอาไหมครับผม หัวเสียบขี้ตมแต่ยังมีแต่น้ำอยู่ ได้บ่ได้สามตัวหนึ่งไป โอ้ย โอ้ ลมบ่ทรงครับพี่น้อง เอาไหมครับผม ขึ้นบ่ขึ้น อุ้ย โอ้ย ยิงกลับมาแนวนี้ ได้บ่ได้สามสองหนึ่งไป ขึ้นไปแล้วพี่น้องผม นี่ครับผมสุดยอดเลยพี่น้อง พุ่นครับผม ขึ้นงามอีหลี นี่ครับผม เอามีอาการหมุนครับผม ว่าเป็นหยังกลับขึ้นไปไหม สุดยอดครับผม เป็นวาวไหมปีกมันยังทันดีอยู่ นี่ครับผม หมุนสองจังหวะ สามจังหวะ อืมจังหวะสุดท้ายเอาไหมครับผม เอาไหมครับพี่น้องผม อันนี้อาการหมุนลงมา เอาไหมครับผมมาลุ้นกันพี่น้อง ไปอีกแล้วครับผมไปแล้ว เอา ลมมาส่งลมมาส่ง ไปแล้วครับผมบัด คุณพี่น้อง เอามีอาการหมุนคือเก่า เดี๋ยวที่ได้แก้ไขครับพี่น้องผม ไปแก้ไขก่อนครับผม นั่นแหละครับพี่น้องผม ส่งวาววงเดือนขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนครับพี่น้องผมหลังจากซ่อมแก้ไข ลงมากเอขึ้นไประบาดนี่ก็ล่มแห้ง ปีกล่างเดาะครับพี่น้องผมปีกล่างหัก บัดนี้พ่อยี่ไส้ก็เลยไปดำ ก็เลยปล่อยขึ้นไม้ครับพี่น้องผมนี่บาดนี้อยู่เลยบานครับผมนี่ สนุกระดัง สนุกระดังพ่วงอยู่ครับผม นี่แหละครับผมนี่ขนาดเชือกขนาดเชือกเส้นบางไงครับพี่น้องผมนี่ นี่ครับผม เชือกขนาดสามมิลครึ่ง นี่แหละครับผมกกหลักผูกไว้นี่ แทบสีบ่มีตรงนี่เชือกเส้นเชือกสั้นดีขึ้นยังครับพี่น้องผม นี่เบิ้งครับผม นี่แหละครับความสั้นของเชือก นี่ครับ พูดวาว ไปซ้ายไปขวาได้ซ้ำกันครับพี่น้องผมบานนี้ นั่นครับ นี่แหละว่าวประจำช่องสูตรพ่อใหญ่ชายพาเลาะครับพี่น้องผม พ่อใหญ่ชายพาเลาะชาแนลฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำในเด้อครับเด้อ กดติดตามนำครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม คุณครับผมมือนี้บรรยากาศก็ต้องบอกว่าลมแฮงครับพี่น้องผม ถ้าสายอ่อนนี่ขึ้นบ่ได้เบิดสิทธิ์ครับผม ขนาดปานนี้ปีกยังเลาะอยู่ครับขนาดแข็งปานนี้ ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สีล่าพี่ล่าน้องเสมียนครับผม คุณหัวเสียบเงาเลยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ